ทำไมไฟมันกระพริบ
เรื่องอะไรคะ
แป๊บนึงทำไมไฟมันกระพริบ
ไฟกระพริบมาก
จ้า
โอเคอ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรงมาก
หลายคนหลายคนคาใจมากพี่พลอยขา
เออ ยังไงคะ
อยากให้
ค่ะ
ทำไมแบบอยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมาก
ก็คือมีลิเดีย
ที่ทราบ
มีพลอยมีแอริน
พัตเตอร์แพรวาแอริน
แพรวา ล่าสุดก็แพรวาพัตเตอร์ล่าสุดอองตวนก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีกแต่ว่าหน้าโปรไฟล์ก็ไม่เหลือใครแล้ว อ่ะไม่อันงั้นถามพลอยแต่ว่า
เกิดอะไรขึ้น
อืมก็ณตอนนี้อย่างหนึ่งที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ย พลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อยากบอกเลยว่านะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
กับที่พี่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก
ก็มัน
หักมากๆเลย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบ10 กว่าปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบประสบปัญหาก่อนเลยว่า อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่อง
เอ่อถ้าคะ
ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันเลย
อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็ เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอลินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไร
ค่ะ ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังบอกได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะ
แล้ววัน ค่ะ
ออกมาแถลงแน่นอนแต่ณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
แล้ววันนี้ยังได้พูดคุยกับทางผู้จั การอดีตผู้จัดการ
ค่ะ
มีติดต่อ
น้องโน้ตเหรอคะก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็ยังมีการเท็กซ์คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ามีติดต่อ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหม
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุย่อะไรกันก่อน
เอ อ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอยยังแบบ
ยังไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <laughs> ตั้งมามันแบบไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็เขาก็เท็กซ์มามีการขอโทษก็มีแต่ว่า
ยังอกหัก
อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหม
เขา ก็ถึงบอกไงว่านะตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง <laughs> ค่ะ
เขาขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรเงี้ย
มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็ อีกเรื่องนึงอะค่ะ
กับ
ค่ะ
อย่างนี้ในอนาคตมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
ความ
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบ เอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่ไม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะนึกออกแบบมันแบบอ๋อ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่
อ่า
เมื่อนั้นทุกคนก็จะออกมาพูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่ได้ค่ะ
แต่ใน แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนมองว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับการที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบ
สิ่งเขาโพส
ตัวอักษร
เขาก็ไม่ได้โพสอะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย
เออ
<laughs> เขาก็เสียใจเนาะแค่เสียใจละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
เออ
แล้ว
พี่พลอยเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยมีอะไรอย่างนี้ไหมคะวันนี้มันไม่มีแล้ว
แน่นอน อ๋อยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานไปต้องยุติแต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องมา
ที่จะต้อง
เกี่ยวพันกับเขาอยู่
คุยกันต่อ
คุยขากันไว้
ตอนนี้อะค่ะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยว่ามีงานแบบครั้งแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้
รายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้างไลน์แอด chermarn official อยู่แต่ว่ายังเซ็นระบบไม่เสร็จทำไม่เป็น
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือคอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงครับตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงแบบ 4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดิวเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองเพราะว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อน มันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็ระบบตัวเองก็คือระบบที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่พลอย
ผมพลอยไม่ คือ ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ เจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์ ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็มันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมาดูแลได้ง่ายๆ
อืม
ใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมเรากลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
หลังจาก
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกนะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ นานๆไปมันอยู่มันผูกพันเนอะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติ นะคะ
ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
รอเคลียร์กันก่อน
อธิบาย
นี่ นะ
ด้วยความ
อ่ะอยากบอกเลยแฟนๆที่เป็นห่วงไหมคะหลายคนก็เป็น
เออเพราะมัน
ใช่
ห่วง
ค่อนข้างที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกเราหมด
ผลกระทบเยอะครับพี่
ก
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่างๆนานา
็ ก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
พี่พลอยจะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลงข่าว
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเอ้ย
แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วว่า
วันนี้พัตเตอร์ค่ะ
วันนี้สองกับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
ว่าออกมาอีก
เหลือแพนเค้ก
เหลือ
แม่ป้ายังไม่ออก
มี
เหลือตีชา
มานะ
ลีซ่า
ติชาแพท
บิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ประกาศแล้ว
ก็เหลือตีชาบิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed Instagram ได้เลยค่ะ
พี่พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็แบบยังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
คนเดียวกัน
ล่าสุดไหม
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่า
ผู้ชาย
เหรอ
เรื่องเดียวกันไหม
ผู้ชายผู้ชาย
ที่ชื่อ
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวพันกับ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาโยง
ที่เขาไปแจ้งความค่ะ
หลายคนก็โยง
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอ่ะ
มีนักแสดงหลายคนเขาบอก
เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่ามาสิ
น้องนักแสดงไปแจ้งความที่แชร์แบบ
เวลา
คุกคาม
คุกคามทางเพศนักแสดง
อ้าวอันนี้ไม่รู้แล้ว
คนเขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะ
คนก็เลยเอามาโยงว่าเป็นกรณี
มันเกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยว
เดียว
จริงๆมันคนละ
เนื่องกันไหม
ว่าโน้ตไปลวนลามเด็กด้วยเหรอ
เรื่องกัน
ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บ้าอันนี้ไม่เกี่ยว
จริงไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกัน
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา คือมันเป็นเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
คือคนบริษัท
ตกใจเลย
อันนี้คือคนละกรณี
คนละ
คนละ
กัน
กรณี
กรณีค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแน่นอน
แค่มัน
no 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 no
เกิดเรื่องในเวลาไล่เรียกกัน
อ๋อเหรอเชียร์ละ
แค่เวลามันช่วงเวลาเดียวกัน
มันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลยคน
จังหวะใกล้จังหวะเดียวกับ
พี่แมทกับลีเดียน่าจะปวด
ก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นข้อง
หลายคน
หัว
เกี่ยวอะไร
เขาเลยนึก
มากๆเลย
กัน
ว่าเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ย แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยแย่แล้ว
โอเคนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สงสัยแค่นี้นะคะ
สวัสดีนะ
พี่พลอยถ่ายรูป
เอาพี่พลอยอินเสิร์ตสวยๆไป
โอ้ย
พี่พลอยทางนี้นะคะ
ค่ะ
มา
พอแล้ว
พี่พลอยจ๋าทางนี้นะคะ
คนอยู่เป็น